สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านสู่ Channel Madame บ้านนาสวีเดนนะคะ สรุปว่าวันจะมาเล่าอาการเจ็บป่วยของคุณสามีวันให้ฟังค่ะ วันพาพี่ๆน้องๆเดินวนตรงนี้เมื่อกี้นะคะ พอวันกลับมาถึงบ้านสามีก็โทรมาว่าเธอ เราจำเป็นจะต้องไปที่ Karlstad นั่นคือถ้าป่วยหนักแบบนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่าหนักแต่ไม่โคม่า เราจะต้องไปโรงพยาบาลเองที่ Karlstad ค่ะ เพราะฉะนั้นวันก็จะถือโอกาสพาพี่ๆน้องๆดูเส้นทางและเล่าให้ฟังนะคะ สามีวันเป็นยังไงรักษาอาการยังไงบ้าง จากตรงนี้ไป Karlstad ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วยังไงวันฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใจหนึ่งกังวลสามีมากๆ อีกใจหนึ่งก็คือจะได้พาพี่ๆน้องๆเห็นบรรยากาศในวันที่อากาศดีๆ หิมะสวยๆ แบบนี้ก็ไปติดตามชมและให้กำลังใจวันด้วยนะคะ ไปจ้า วันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ต้องให้น้ำถั่วงอกด้วยค่ะ วันก็เลยถามคุณสามีว่าฉันสามารถกินข้าวชุบๆได้ไหมฟุดๆ <laughs> เขาบอกว่าได้ได้ได้ เพราะว่าไปอีกชั่วโมงครึ่งแล้วเราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนค่ะ ก็สรุปว่าสามีวันมีเพื่อนไปด้วยนะคะ ดีมากเลยค่ะเผื่อแกขับรถไม่ไหว ภรรยาช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะวันก็เลยจะทำไข่เจียวกินง่ายๆค่ะ ตอนนี้เอาเมนูที่เร็วที่สุดเร่งที่สุดนะคะมีพี่ๆน้องๆแนะนำว่าทำนู่นทำนี่ถ้าเป็นเมนูอาหารไทย แกไม่กินเลยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าแกไม่เชื่อว่าข้าวต้มของเราจะไปดูแลสุขภาพแกได้ แกไม่เชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำซุปข้นๆสมุนไพรเยอะๆของเรา จะไปช่วยไล่หวัดไล่ไข้หวัดได้ <laughs> แกไม่เชื่อเรา แกไม่เชื่อเรา ปล่อยแกค่ะ เอาที่แกสบายใจ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยากค่ะ สามีวันเป็นไม้แก่ไปแล้วนะคะ ไข่เจียวใส่น้ำจวกเลย ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาวันต้องทำอาหาร ข้าวกล่องไปกินที่ทำงานค่ะ วันจะผัดกะเพราตับที่เราซื้อมาเหลืออีก2ชุดนะคะ แล้วก็เอาปลาแซลมอนออกมาทำลาบปลาแซลมอนวันหนึ่งผัดกะเพราตับวันหนึ่งผัดกะเพราแบบไม่มีกะเพรา
Ja.
Bara omelett.
Ja.
Och här ingenting.
Mm.
สรุปคุณสามีได้ใบนัดนะคะ ได้เวลา booking นัดของหมอ เราจำเป็นจะต้องรีบออกไปในตอนนี้แล้วค่ะ คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปที่โรงพยาบาลนะคะ เราต้องนัดหมอทาง อินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ แล้วหมอจะโทรมาบอกเรานะคะ ในกรณีเร่งด่วนว่าเราจะไปได้ตอนไหนบ้าง วันกำลังทำไข่เจียวอยู่สรุปว่า สามีบอกว่าเธอเราต้องรีบไปแล้ว ยังไม่ได้กินเลยค่ะ วันก็เอาใส่กล่องเอาไว้แล้วรีบออกไปนะคะ ขับรถออกจาก Årjäng ไป Karlstad ใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ บรรยากาศสองข้างทางวันนี้ หิมะสวยขาวฟูบรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เราพาคุณสามีไปโรงพยาบาลกันนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
เรามาถึงโรงพยาบาลที่ Karlstad แล้วค่ะ แน่นจนแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ ส่งคุณสามีเข้าห้องตรวจค่ะ เดี๋ยววันไปนั่งรอที่ coffee shop นะคะ คุณสามีไปพบหมอแล้วนะคะ ส่งข้อความมาบอกวันว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ วันมานั่งรอตรง coffee shop นะคะ แล้วก็เดินเที่ยวรอบๆ <laughs> พื้นที่ที่สามารถเดินได้นะคะ ก็จะเห็นพื้นที่ด้านนอกของโรงพยาบาลที่วันนี้หิมะตกหนักมา 2 คืนก็จะขาวฟูแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สามีอยู่ที่ห้องไหนนะคะ วันก็ มีเพื่อนของสามีมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็รอลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าอาการของแกจะเป็นอย่างไรบ้าง คือวันกลัวว่าจะเหมือนกับ 2 ปีที่แล้วที่มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามีก็ผ่าตัดสดๆอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นค่ะ พระอาทิตย์ก็ไม่เห็นแสงแดดแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีแสงสว่างอยู่จ้า
มีเธอมีฉันปันไออุ่น
สามีก็ไปพบหมอใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่หมอทำก็คือผ่าตัดสดขูดเอาแกเหมือนกับว่ามีเสมหะในลำคอเยอะมากค่ะ เขาก็จะดูดออกแล้วก็ขูด เราเรียกว่าเป็นการผ่าตัดเล็กนะคะ แล้ววันนี้ได้หมอที่ดีมากๆค่ะ คุณสามีบอกว่าไม่เจ็บแล้วก็ไม่เลือดเยอะเหมือนคราวที่แล้วนะคะ แกออกมาจากห้องผ่าตัดคือ สภาพคือดูดีกว่า 2 ปีที่แล้วที่วันมากับแก2คนมากเลยค่ะ วันนี้แกก็ขอเพื่อนแกว่าแกขับรถเองได้นะคะ คนที่เขาขับรถเองเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจใครค่ะ ก็เราก็เป็นห่วงแกตลอดเส้นทางนะคะ แต่ว่าสามีวันคือเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็กำลังใจแกดีมากๆค่ะ แกก็ ขับรถกลับบ้านเองสองข้างทางวันนี้นะคะ จะเป็นหิมะขาวฟู ภาพสวยๆแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆในประเทศสวีเดนนะคะ เพราะปกติแล้วหิมะจะตกมาพร้อมกับฝนค่ะ คือพอลงมาถึงพื้นดินแล้วก็จะกลายเป็นเมล็ด น้ำฝนนะคะ ภาพที่จะเห็นขาวๆฟูๆอย่างเงี้ยจะเป็นการตกของบางครั้งเท่านั้นที่หิมะตกมาในอากาศแห้งนะคะ มีแค่ละอองหิมะก็จะเกาะตามต้นไม้หลังคาบ้าน เป็นเสน่ห์และความสวยงามอีกแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถออกจากตัวเมือง Karlstad ซึ่งเป็นเมืองใหญ่นะคะ เวลาประมาณ4โมงเย็นรถก็ค่อนข้างจะติดแล้วก็ขับรถได้ช้ามากเลยค่ะ เรากลับบ้านกันค่ะพี่ๆน้องๆ
ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
วันกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่ๆน้องๆก็วันขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ กับคนที่ห่วงใยคุณลุงของวันแล้วก็คุณแม่ วันนี้วันก็ได้คุยกับแม่นะคะ คือหลังจากที่แม่กลับจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่ก็ อาการดีขึ้นค่ะ ก็คือแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บปวด คืออาการก่อนหน้านั้นตอนที่แม่อยู่โรงพยาบาลนะคะ เขาจะเพ้อจากฤทธิ์ยา จากความแรงของยาฆ่าเชื้อที่หมอให้เยอะมากๆค่ะ แล้วอาการหนักหนักแบบน่าเป็นห่วงมากๆ แต่นี่คือคำแนะนำของคุณหมอนะคะ บอกว่าทางที่ดีเนี่ยให้แม่กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็รักษาตามอาการจะดีกว่า กำลังใจและอากาศบริสุทธิ์จากที่บ้านไม่แออัดเหมือนที่โรงพยาบาลนะคะ จะช่วยให้แม่ดีขึ้น แม่ก็กลับมาอยู่ที่บ้านได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ ตอนนี้แม่ก็อยู่กับครูแก่นนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านที่เป็นบ้านของคุณลุง ถ้าพี่ๆน้องๆติดตามรับชม ก็คือแม่วันน่ะอยู่สองบ้าน บ้านครูแก่นคือบ้านวันที่วันโตมานะคะ กับบ้านลุงก็คือบ้านที่แม่แต่งงานใหม่แล้วก็ไปอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันค่ะ การมาอยู่กับลูกจะทำให้แม่สะดวกกว่านะคะ เพราะว่าอยู่กับลุงก็คือคนแก่สองคนนะคะ วันก็เป็นห่วงนะคะ ก็เลยให้แม่มาอยู่ที่บ้านดีกว่า แล้วก็จะมีหลานๆช่วยดูอยู่กับยาย คอยคุย คอยชวนคุย ทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์นี้แม่ก็อาการดีขึ้นค่ะ แต่อาการเจ็บปวดนะคะ พี่ๆน้องๆต้องเข้าใจว่ามะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ หลายๆคนอวยพรขอให้วันเจอปาฏิหาริย์ วันก็ขอบคุณมากๆค่ะ แต่ทางที่ดีคือเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เรียนรู้การอยู่ แล้วก็สร้างกำลังใจให้ตัวเองให้ได้ อันนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วแม่วันก็มีกำลังใจดีมาก วันก็จะโทรหาแม่ เช็คอาการทุกวันค่ะ แล้วก็จะมีน้องชายคนเล็กของวันอยู่ดูแลแม่ตลอดนะคะ ส่วนคุณสามี เรากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ สรุปว่าแกเป็นต่อมทอนซิลอักเสบเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเคยเป็นมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว วิธีการรักษาที่นี่คือหมอจะทำความสะอาดหลอดลมในลำคอ ถ้าวันใช้ภาษาแพทย์ผิดวันก็ต้องขออภัยนะคะ วันก็ฟังมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าใจภาษาสวีเดนบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ หมอก็จะขูดค่ะ ขูดทำความสะอาดคอผ่าตัดสดนะคะ ตรงไหนที่เป็นส่วนที่ตัดออกได้ก็ตัดประมาณนั้น แล้วก็คราวที่แล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วคือหลังจากผ่าตัดนะคะ สามีวันเลือดโชกเสื้อผ้าออกมาเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือไม่มีเลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าได้คุณหมอที่ดีมากๆ เก่งมากๆ แล้วก็ผ่าตัดแบบไม่เจ็บไม่ทรมานเหมือนคราวที่แล้ว แล้วก็ไม่มีเลือดเลอะต่างๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะขูดทำความสะอาดขออภัยนะคะ พี่ๆน้องๆตอนเที่ยงด้วยเนาะ ก็จะได้แบบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้แกก็จะโล่งคอ หายใจสะดวกขึ้น อาการหายใจไม่สะดวกทำให้เขานอนไม่หลับมา 2-3 คืนแล้วค่ะ วันนี้ก็คือตัวร้อนหนาวสั่น ซึ่ง เหมือนที่วันบอกในไลฟ์สดนะคะ สามีวันเขาไม่ต้องการให้วันดูแลเขานะคะ พี่ๆน้องๆ แล้ววันก็ดูแลใครไม่ค่อยเป็นนะคะ วันก็ถามเขาว่าเธอให้ฉันเช็ดตัวให้ไหมให้ฉันทำอะไรให้กินไหมเขาปฏิเสธทุกอย่างเลย แล้วก็ไข้ขึ้น ได้ยามาจากคุณหมอแล้วเขาจะเชื่อหมอเชื่อการ ทำตามคำปฏิบัติคำสั่งของหมอ ก็กินยาแล้วก็นอนค่ะ กินน้ำเยอะๆกินยาพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้วันกลับมาถึงบ้าน วันนี้วันยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ เพราะว่าเขารีบมาก วันก็เลยกินข้าวไข่เจียวไปนิดเดียวตอนนี้นะคะ วันจะมาทำข้าวกล่อง2กล่อง แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้พร้อมกันมากินข้าวไข่เจียวของเราต่อนะคะ วันมีเครื่องในไก่ที่วันต้ม <laughs> เต้มอะไรเนี่ย ต้มใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ แล้ววันนี้วันก็เอาออกมาละลายแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้าวันมีแผนตั้งแต่เช้าวันจะเอามาผัดขิงค่ะ แล้วก็ อีก วันจะทำ2กล่องนะคะ อีกกล่องหนึ่งจะเป็นปลาแซลมอนลาบปลาแซลมอนทอดนะคะ ไก่ผัดขิงน่าจะเอาไว้กิน วันถัดไปค่ะ ส่วนลาบปลาแซลมอนต้องกินพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกเครื่องลาบสดด้วย ขิงมากกว่าไก่นะคะ เอาชิ้นใหญ่ๆเลยวันชอบค่ะ อะไรที่เผ็ดๆร้อนๆแบบนี้นะคะ เอาขิงขยำเกลือขิงจะได้อ่อน ตอนนี้วันตั้งกระทะเตรียมทอดปลาแซลมอนก่อนนะคะ กลับมาถึงบ้านก็ 5:30ค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ หลังจากที่วันไลฟ์สดเสร็จ พี่ๆในครอบครัวมาดามบ้านนาสวีเดนเนี่ยจะมีพี่ๆที่ดูคลิปวันประจำก็จะรู้เรื่องราวของวัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เราดูคลิปกันสดๆทุกคนก็เลยรู้ว่าอาการแม่วันเป็นยังไง แล้วก็สามีวันป่วยหนักนะคะวันนี้ ก็บีบๆเลยค่ะ บีบแรงๆนะคะ แต่ไม่ต้องให้หักเนาะ จะทำให้ขิงมันอ่อนเวลาที่เราผัดไม่เป็นแข็งๆนะคะ โดยการใส่เกลือแล้วก็ขยำขยำแบบนี้ค่ะ เป็นคนเรียบร้อยจัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดได้สวยมากเลยนะคะวันนี้ สุกแล้วค่ะ ได้หนึ่งกล่องแล้วนะคะ ทีนี้น้ำมันที่เหลือวันก็จะผัดเครื่องในต่อค่ะ ใส่กระเทียมก่อนเลยนะคะ ขิงก็ล้างเกลือออกนะคะ เครื่องในมันสุกอยู่แล้วนะคะ วันก็จะใส่ขิงก่อนค่ะ เกลือดำนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่เครื่องในลงไปเลยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่พริกเป็นเม็ดๆไปเลยนะคะ เติมน้ำนิดหน่อย อ๋อ วันลืมหอมหัวใหญ่ค่ะพี่ๆน้องๆน่าจะทันนะคะตอนนี้ ขอไปเอาหอมหัวใหญ่ก่อนค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า ผัดเครื่องในไก่นะคะ มันจะต้องมีสีดำๆเข้มกว่านี้ เดี๋ยวชิมก่อน ความเผ็ดมันก็จะอยู่ที่ขิงแล้วก็พริกเม็ดที่เราใส่ไปนะคะ แต่เหมือนไม่เผ็ดเลยพี่ๆน้องๆโอ้ อร่อยขึ้นค่ะ สงสัยวันจะต้องตำพริกแห้งใส่เพิ่มนะคะ มันไม่เผ็ดกินไม่เป็นค่ะนี่ความแบบนี้ ลกเลย แบบนี้ ถึงจะสะใจ กลิ่นพริกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูเครื่องลาบของเราค่ะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีหอมแดงค่ะพี่น้อง แต่ว่าวันมีหอมทอดนะคะ วันจะลาบใส่หอมทอดค่ะ อันนี้เตรียมผักไปก่อนนะคะ ปลาแซลมอนตัวหนึ่ง ผักเยอะมาก ผัดตับเสร็จแล้วนะคะ อะไรอีก เท่านี้นะคะสำหรับเครื่องสด วันจะใส่ถุงไปเลยค่ะ อันนี้คือ ใส่ถุงไปกับมะนาวนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องลาบค่ะ เราก็ไปปรุงรสที่ทำงานพรุ่งนี้นะคะ พริกสดก็เป็นพริกสีเขียวด้วยจ้าวันนี้ แล้ววันจะกินกับมะเขือเทศค่ะ แล้วก็วันจะมาเตรียม เครื่องลาบนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ <laughs> วันไม่ใส่ผงชูรสแต่วันกินน้ำตาล กินน้ำตาลหนักเลยค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ1ช้อนค่ะ ครึ่งช้อนครึ่งช้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงครามลงคราม พริกป่นค่ะ มีพริกสดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องทอดนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมทอดนะคะ แล้วก็หอมทอดค่ะนี่ฝีมือแม่ทอดมาให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจะแยกเอาหอมกับกระเทียมออกก่อนที่วันจะทำน้ำราด เสร็จแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะนี่ข้าวกล่องของเราหนึ่งมื้อ อันนี้เครื่องลาบค่ะ ปลาแซลมอนเท่านี้นะคะแล้วก็คอยไปเติมเครื่องลาบพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็ข้าว ผัดไก่เครื่องในไก่ผัดขิงของเราค่ะ อาหารเที่ยงนะคะ เขียวๆคือลูกโดดค่ะลูกโดด นี่เสร็จแล้วจ้า กับข้าว2กล่อง2วันค่ะ แล้ววันก็จะได้หยุด3วันนะคะ อาทิตย์นี้ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็วันกินข้าวเสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าวันจะไปทำงานค่ะ ด้วยความที่สามีวันไม่สบายนะคะ วันก็เลยส่งข้อความไปหาหัวหน้าว่า วันขอเข้างาน9โมงเช้าได้ไหม วันจะได้ตื่นสายๆค่ะ นั่นคือวันจะได้ตื่น6โมงเช้านะคะ เขาก็โอเคค่ะ พี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้นะคะ วันก็ ปล่อยให้คุณสามีเขานอนค่ะ วันดูแลเขา มากกว่านี้ไม่ได้จริงๆค่ะ คือไม่ใช่ว่าวันทำไม่ได้นะคะ แต่เขาเนี่ยไม่รับการดูแลของเราก็ปล่อยให้เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะเล่าให้ฟังว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ป่วยแบบนี้นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับสาวๆไทยที่มาอยู่ในต่างแดนแบบนี้ อาจจะเจอสามีที่ป่วยแบบเดียวกันเราจะรับมือยังไงนะคะสำหรับวันนี้วันก็ต้องขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้เห็นคลิปที่วันออกอากาศสดๆใหม่ๆทุกวัน คลิปจะออกใหม่ทุกวัน ในเวลาเที่ยงตรงหรือบ่ายโมงตามเวลาในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ
มีความรักงด
บ๊ายบายจ้า
งามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไอ
ช่วงนี้ตอนเช้าต้องเผื่อเวลาออกก่อนล่วงหน้าสัก
อยู่กัน
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
อย่างนี
เพราะว่าบางครั้งเราจะเจอรถเกรดหิมะบนถนนแบบนี้คือเขาจะขับช้ากว่าปกติ
้ วิถี แห่งเส รีชน
แล้วเราก็ต้องรอเขาเพราะว่าถนนนะคะ
ดังอาทิตย์อัสด
มันจะไม่มีไหลทางให้รถเขาจอดหลีกได้
อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา
จนกว่าจะไปถึงที่จอดรถที่แต่ละพื้นที่นะคะ จะจัดเอาไว้ซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลาหรือว่าห่างไกลสักนิดนึงค่ะ
ยามที่ความมืด ล้อการเวลา
ตอนนี้ก็ต้องขับตามเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์
บรรยากาศตอนเช้าๆมีแสงอ่อนๆแล้วค่ะช่วงนี้
ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
คนป่วยที่ต้องขับรถมาส่งวันตอนเช้าก่อนนะคะ
ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจา ก
แล้วก็ไปหาหมอต่อจากตรงนี้ขับรถไปอีก 5 ชั่วโมง แล้วขับกลับมาอีก 5 ชั่วโมง มารอรับวันตอนเย็นค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ชีวิตคนไทยในต่างแดน ก็ต้องเป็นแบบนี้ละค่ะ ก็มีแนวทางและวิธีการสู้ ในการ ทำมาหากินนะคะ ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ รถไฟมาพอดีเลยค่ะ นี่คือวันต้องนั่งรถไปอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ